สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ โอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆ มาให้คุณผู้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบห้า นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบห้า นะครับเขามีซันรูฟด้วยนะครับลูกค้านะเป็นรถ SUV นะครับ ห้า ประตูนะรูปทรงโฉบเฉี่ยวสวยงามมากสำหรับ คันนี้นะครับ และยังได้มาเป็นสีขาวด้วยนะ ต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าคาสปาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเห็นรถเพิ่งเข้ามานะ ก็เลยเอามาให้ชมก่อนนะครับสำหรับ Honda HRV คันนี้นะครับ ได้มาเป็นสีขาวสวยมากๆลูกค้านะครับ นี่ อันนี้คือก่อนบำรุงนะครับ จะมีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะ แต่ถ้าเราเก็บงานรับรองสวยกริบแน่นอนครับสำหรับ เอช อาร์ วี คันนี้ นะครับ คันนี้นะครับเราขายที่ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับ เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับเป็น SUV ขนาด ห้า ที่นั่งนะครับ ขับขี่คล่องตัวเลยด้วยเครื่อง พันแปดร้อย ของเขานะครับ แต่รูปทรงเขาไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะนะครับทำให้ขับขี่คล่องตัวมากๆนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ขับมันขับสนุกแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ นี่อย่างที่บอกไปได้มาเป็นสีขาวนะครับ เรามาดูโฉมภายนอกกันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ มี daylight มาให้ กระจังหน้าสีดำตัดแถบด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Honda ขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่มีตัวฉีดโคมไฟหน้านะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ คู่หน้าให้ด้วยนะครับ ด้านตรงกันชนด้านล่างก็จะเป็น แนวรังผึ้งนะครับ ลูกค้าเห็นค่อนข้างสวยเลย นะครับ ด้านข้างสวยเหมือนกันสำหรับล้อนะครับ ล้อเป็น สี two-tone นะครับ ยาง Bridgestone ด้วย นะ เดี๋ยวตัวนี้เรามียางปีใหม่ๆให้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้านะลูกค้าจะได้ใช้นานๆนะครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ มือจับมีระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะให้ด้วยนะลูกค้า นี่กันสาดสวยๆนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วด้วยนะลูกค้า นะสีขาวสวยๆเลยสภาพดีมากๆนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับด้านหลังของเขานะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว ห้า ประตูนะครับก็จะมีประตูด้านหลังด้วยนะครับ ดีไซน์ด้านหลังคือสวยงามโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ เอช อาร์ วี เลยลูกค้านี่สวยมากๆนะครับ นี่มีสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับดวงไฟสวยกริบนะครับ อันนี้คือเราแค่ล้างเบื้องต้นนะยังไม่ได้เก็บงานนะครับ สภาพยังสวยขนาดนี้กันชนด้านล่างก็จะมีดวงไฟด้านล่างด้วยนะครับ สวยงามมากๆนะ เอช อาร์ วี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ไอ บี Tech นะครับลูกค้า นะเดี๋ยวลองเปิดด้านหลังกันนิดนึง เปิดมาแล้วนะครับ สวยมามากๆนะครับ ลูกค้า ด้านหลังนะครับ พื้นที่เก็บของก็มีพอสมควรเลยนะครับ มีช่องเล็กๆสองด้านนะ ไว้วางของกระจุกกระจิกได้นะครับ นะ แล้วก็มีแผ่นยางมาให้ด้วยสำหรับ เอช อาร์ วี คันนี้ เปิดแผ่นยางสักนิดนึง นี่ก็จะเป็นตัวชุดสตรีมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงให้ครบนะลูกค้า นี่เป็นสามแถวสามตอนแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเบาะเราไปดูภายในกันด้วยนะ เพราะว่าสำหรับ เอช อาร์ วี เนี่ย ค่อนข้างจะพับได้เรียบมากๆนะลูกค้า นี่ ส่วนท้ายนะครับ ให้ดูกันชัดเจนนะ รถของเรานะลูกค้า รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ ลูกค้านะรถสวยสภาพดีคัดประวัติคัดสภาพมาให้แล้วลูกค้า มั่นใจได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจจะซื้อนะครับเจ้า Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ ก็รบกวนนะครับ ลูกค้ามีช่องทางการติดต่อนะครับ หลายช่องทางไม่ว่าลูกค้าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ แอท ไซน์ RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะกรอกแบบฟอร์มที่ description ก็ได้เช่นเดียวกันครับลูกค้านะ สวยมากคันนี้บอกเลยนะครับ โอเค ภายนอกนี่คือสวยงามสุดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปมีซันรูฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซันรูฟกันด้วย โอเค ไปเลยครับสำหรับภายในของ Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับ อาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างนิดนึงนะครับ นะอ่ะทีละอย่างเลยเริ่มจากเบาะของเขานะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพดีเลยนะครับลูกค้านี่สวยสภาพดีเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานนะ เราจะเก็บงานเพิ่มมาอีกนะครับ รับรองสวยแน่นอนนะครับ ตัวเบาะนิ่มนะครับ แน่นนะ ใช้งานได้สบายๆ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ลูกค้าพวงมาลัย multifunction นะครับสำหรับรุ่นท็อปนะ นี่มีเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะครับ เปลี่ยนรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ แล้วก็นี่เลยมี cruise control ด้วยนะ ระบบ Eco Mode นะครับ แล้วก็ระบบกันไถลมีมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นแน่นอน อ่ะ ลองขึ้นรถกันนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้เป็นระบบ Push Start นะครับ ลูกค้า เป็นระบบ Push Start แล้วนะก็สามารถเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Push Start ได้เลย นี่ นี่ทีละอย่างเลยนะครับ เริ่มจากเกียร์ของเขาก่อนนะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบแถวแบบนี้นะครับ มีปุ่มเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้แล้วก็ปุ่มเบรกโฮด้วยนะครับ ลูกค้านะ ใช้งานได้ดีนะครับ เกียร์ smooth นะครับ ลื่นไหลนะครับ ไม่มีติดไม่มีกระชากเวลาเปลี่ยนเลนนะครับ เอ้ยเปลี่ยนเกียร์นะครับ ลูกค้านะ สวยสภาพดีเลยมาที่หน้าจอต่อ หน้าจอของเขานะครับ สามารถเชื่อมต่อวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่น ซี ดี นะครับ หรือ ดี วี ดี ได้เลยนะ แล้วก็มี ยู เอส บี iPod นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้เลยนะลูกค้า แล้วก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย นะ นี่กล้องส่องถอยก็มีไม่ให้นะครับ แถมปรับมุมมองได้ด้วยนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับลูกค้า นะเพราะฉะนั้นใช้งานได้แบบว่าดีมากๆเลยนะอ่ะระบบแอร์ของเขาเป็นระบบแอร์นะครับ แบบหน้าจอดิจิตอลนะครับ ลูกค้าก็สามารถกดนี่เพิ่มแอร์นะครับ ปรับตำแหน่ง นะ หรือว่าปรับอุณหภูมิได้เลย นะลูกค้าสะดวกสบายมาก นะคอนโซลสวยงามนะลูกค้า นี่ ไม่เยิ้มไม่ย้วยนะครับ ธรรมดารถเนี่ยถ้าตากแดดนานๆเนี่ยรถเขาจะเยิ้มนะตรงคอนโซลนะ แต่ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับอ่ะด้านบนไฮไลท์กันแล้วนะครับสำหรับซันรูฟนั่นเอง นะ ตัวซันรูฟก็จะมีปุ่มที่ควบคุมตรงนี้นะครับ ลูกค้านะถ้ากดทีเดียวเนี่ยก็คือจะค่อยๆเลื่อนนะครับ ลูกค้าจะค่อยๆเลื่อนแบบนี้ นะแต่ถ้าลูกค้ากดค้างไปเลยนะ ปึ๊บ แบบนี้กดแช่ไปก็จะเปิดอันแรกจะเป็น ส่วนฝาที่คลุมไว้นะครับ ลูกค้า ถ้ากดอีกที ปึ๊บตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะจะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว ปรับซันรูฟได้นะครับ ก็จะเปิดอัตโนมัติแบบนี้เลย นะลูกค้า เพราะฉะนั้นใช้งานได้สะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับตัวซันรูฟ นะครับ นี่ใช้งานได้แบบสะดวกสบายมากๆนะ กดปิดจะกดทีเดียวก็ได้หรือว่ากดอัตโนมัติเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับลูกค้า นะ สวยงามมากๆนะครับ ภายในนะ นี่สำหรับคันนี้นะลูกค้า ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ยออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ นะอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างประตูของเขาเอกลักษณ์นะครับ อยู่ตรงนี้ มา ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะ แล้วก็มีตัวที่วางแขนแบบนี้นะครับ ก็จุดเด่นของ เอช อาร์ วี อีกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าคือเบาะด้านหลังนี่แหละ นะ ตัวเบาะของเขานะครับ จะสามารถ พับได้เรียบแบบนี้เลย ลูกค้าเดี๋ยวผมพับอีกฝั่งให้ดูด้วย อ่า แบบนี้เลย พับได้เรียบมากๆเลยลูกค้า จะเห็นเลยนะครับว่าสามารถมีพื้นที่เก็บของได้เยอะได้กว้างมากๆนะครับ ลูกค้า นะ รถแบบ SUV ห้า ประตูก็จะดีแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะคันนี้ เอช อาร์ วี เนี่ยเบาะเขาปรับได้เรียบนะ เพราะฉะนั้น สบายๆครับ ขนของนะ หรือว่าจะขนคนก็ได้นะครับ ถ้านั่งด้านหลังก็ได้ สามสี่ คนเลยนะลูกค้า อ่า ส่วนตัวเบาะก็นุ่มนั่งสบายนะครับ ลูกค้า นี่ สภาพดีอีกด้วยนะ ย้ำอีกทีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda เอช อาร์ วี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ นะ สุดสวยสุดหล่อคันนี้เลยนะครับ เราขายอยู่ที่ราคา ห้าแสน สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดถึงเก้าพัน เท่านั้น นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะโทรมาหรือแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ เอส ไอ RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลูกค้า นะ นี่สวยมากๆนะครับคันนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะครับ นะเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับแล้วก็มีทั้งโปรโมชั่นนะครับส่วนลดและโปรช่วยผ่อนให้ลูกค้านะครับผ่อนสบายขึ้นไปอีก นะครับลูกค้าวันนี้ผมก็ขอตัวเข้านี้นะครับถ้าใครสนใจรถมือสองสวยๆคุณภาพดีคัดเกรดคัดสภาพก็ต้องที่ RegentHome Car เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ